กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงจะมาทำการสรุปในส่วนของเทคนิคในการทำ quest ต่างๆของ quest ที่อยู่ใน Battle Pass season 12 และอัปเดตในส่วนของตัวไทม์ไลน์การปล่อย quest ผมและของรางวัลต่างๆที่ตัว quest เนี่ยจะมีให้ เพราะฉะนั้นผมเราก็มาดูก่อนว่าใน Battle Pass season 12 นี้ตัว quest เนี่ยจะมีอะไรแจกให้กับผู้เล่นกันบ้างก็มาดูกันเลย และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของแผนผังการอัปเดตในส่วนตัว quest แล้วก็ของรางวัลต่างๆ ที่จะปรากฏมาใน Battle Pass Season 12 ทั้งหมดเลยครับผม เพราะฉะนั้นผมเราก็มาดูดีกว่าว่าแต่ละตัวในตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรที่จะเริ่มปล่อยมาในช่วงไหนกันบ้างนะ มาเริ่มกันอย่างแรกเลยผมกับด่านใหม่ประจำ Battle Pass Season 12 กับด่าน Hackney Yard ที่เป็นด่านใหม่ครับผม จะมีในรูปแบบของกลางวัน และรูปแบบของ Night Mode กลางคืน ตอนนี้ก็อัปเดตเข้ามาในตัวเกมให้เราเนี่ยสามารถเริ่มเล่นกันได้แล้วผมโดยในด่านนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าจะมีในส่วนของตัว quest ประจำด่านให้เราเนี่ยสามารถทำกันได้ด้วยนะ ต่อเนื่องมาด้วยในส่วนตัวไอเทมใหม่ผมที่อยู่ใน Battle Pass กับโล่ Ballistic Shield กับตัว AGR 556 อันนี้ก็อยู่ใน Battle Pass ผมใครที่เก็บเลเวลถึงเนี่ยก็ปลดล็อกได้ทันทีเลยนะ และถัดมากับตัวละครตัวใหม่ผมที่ขายในร้านค้า Credit Store กับตัวละคร Nomad ผมก็ขายแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้ ตามมาด้วยในส่วนตัว weapon ในระดับ Epic ที่แจกฟรีใน quest กับปืน Man o' War ก็มี quest ให้เราทำกันได้แล้วในตอนนี้ และถัดมากับอีเวนต์พิเศษนะผมอีเวนต์ใหญ่ของ Battle Pass Season 12 จะมาประมาณช่วงกลางเดือนนะผม อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกแน่ชัดว่าวันที่เท่าไหร่นะ แต่เกิดพี่ลิงเดาไม่ผิดเนี่ยจะประมาณวันที่ 14 ถึงวันที่ 21 นะผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอกันอีกนิดนึงนะ และนี่คือภาพหลุดแผนผังของอีเวนต์ในคราวนี้ผม ถ้าเกิดว่าใครที่เลยเล่น mission เก่าๆ ผมก็จะสังเกตว่ามันจะมีประมาณว่ายึดพื้นที่ผมก็จะแบ่งเป็น 2 ทีมเหมือนเดิม ระหว่างทีมสีแดงแล้วก็ทีมสีน้ำเงิน และนี่คือภาพในส่วนของตัวรายละเอียดคร่าวๆถึงของรางวัลต่างๆ ที่จะได้จากกิจกรรมอีเวนต์ใหญ่ประจำ Battle Pass Season 12 นี้ผม โดยรวมเนี่ยจากที่พี่ลิงได้ลองดูมา รู้สึกว่าคราวนี้เนี่ยการเลือกฝั่งสีน้ำเงินหรือฝั่งสีแดงเนี่ยจะได้ไอเทมที่ต่างสีกันด้วยผม ใครเลือกฝั่งสีน้ำเงินก็จะได้ปืนโทนสีน้ำเงิน ใครเลือกฝั่งสีแดงก็จะได้ปืนโทนสีแดงนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีของใหญ่ที่น่าจะเป็นปืนโลคัสผมที่เป็นสีระหว่างแดงกับน้ำเงิน อันนี้ก็คือเป็นของที่ทุกคนเนี่ยน่าจะได้กันหมด บวกกับตัว calling card อันใหม่ และอีกอันหนึ่งที่น่าจะได้เหมือนกันนะผมก็คือตัวกระเป๋าอันใหม่และปืน BK57 ที่เป็นลายสีเขียวๆเรืองแสงเรืองแสง อันนี้ก็น่าจะได้ครบกันหมดทุกคน แต่สำหรับเจ้าปืน Razorback ครับผม อันนี้เนี่ยน่าจะได้แยกสีกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้สีไหนก็ต้องเลือกฝั่งให้ดีด้วยนะ ของรางวัลถัดมาผมเป็นคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale อันนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกในช่วงของต้นเดือนธันวาคมครับผมหรือก็คือสัปดาห์แรกของเดือนธันวา โดยสำหรับวันที่ที่แน่นอนแล้วก็อัปเดตมาชัวร์ๆผมจะเป็นประมาณวันที่ 4 ผม เพราะว่าในเพจหลักเนี่ยเคยมีการปล่อยภาพหลุดถึงวันที่ปล่อยอัปเดต quest ตัวนี้มาแล้วนะ และต่อมากับโหมด Attack of the Undead ผมที่จะเป็นในรูปแบบเวอร์ชั่นกลางคืน อันนี้เนี่ยก็จะอัปเดตประมาณสักช่วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะผมหรือก็คือประมาณวันที่ 28 และถัดมากับปืนใหม่ระดับ Epic กับผมกับปืน RUS 79U ใน skin ตัวใหม่ อันนี้เนี่ยก็จะมาประมาณสักช่วงท้าย season เลยผมก็คือกลางเดือนธันวาคม และต่อมากับการปลดล็อกปืนกระบอกใหม่ล่าสุดกับปืน .50 GS ในนี้ผมเขาไม่ได้ระบุวันที่ที่แน่ชัดเจนไว้ผมแต่เขาบอกว่าประมาณช่วงท้ายเดือนพฤศจิกายนผมก็จะเฉลี่ยอยู่ที่วันที่ 21 ถึงวันที่ 28 ปืนนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกในส่วนของตัว quest ให้เราเนี่ยสามารถทำเพื่อปลดล็อกรับกันได้นะก็รอกันนิดนึงนะ และสำหรับใครที่สงสัยว่าปืน .50 GS นี้เนี่ยจะมี Akimbo หรือเปล่าต้อง confirm เลยว่ามีแน่นอนผมเพราะว่ามีตัวคลิปหลุดที่เป็น .50 GS เนี่ยเป็นรูปแบบ Akimbo มาให้แล้วนะ โดยสำหรับเจ้าปืนนี้ผมพี่ลิงคาดการณ์ว่าน่าจะมาพร้อมกับตู้ใหม่ที่เป็นตู้ Legendary ผมของ .50 GS และตัวละครตัวใหม่ที่เป็นระดับ Legendary ผมก็น่าจะมาพร้อมกันเลยในช่วงอัปเดตเดียวกันนะก็น่าจะอยู่ช่วงประมาณท้ายๆเดือนพฤศจิกายนนิดๆหนึ่งนั่นเองนะใครอยากได้เนี่ยก็บอกเลยว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยน่าจะมีการปลดล็อกให้แบบแน่นอนนะ และก็อย่างสุดท้ายที่อยู่ในภาพนี้ผมจะเป็นในส่วนตัว perk ใหม่ที่มีความสามารถในการเพิ่มกระสุนอีกหนึ่งนัดให้กับปืนตระกูลสาย launcher ทั้งหมดเมื่อเราทำการใส่ perk ตัวนี้ก็จะมาในช่วงประมาณสักต้นเดือนธันวาคม และนี่คือรายละเอียดข้อมูลการปล่อยตารางอีเวนต์ทั้งหมดของผมที่เป็นของรางวัลใหญ่ๆ แล้วก็จะมีของรางวัลเสริมอื่นๆอีกมากมายที่เป็น skin ระดับ epic แล้วก็ของปลีกย่อยอื่นที่เป็นระดับ rare ผมก็อาจจะมีการปล่อยแยกในส่วนนี้ในภายหลังนะ กลับมาสู่หัวข้อของวันนี้ต่อผมกับการแนะนำเทคนิคในการทำ quest ประจำ Battle Pass season 12 ในคราวนี้ที่มีการปลดล็อกมาแล้วก็จะเริ่มกันต้นที่ quest หลักกันเลยผม มาเริ่มกันกับ quest แรกเลยผมกับ quest เซียนไรเฟิลจู่โจมสำหรับของรางวัลใหญ่ใน quest นี้ผมจะเป็นปืน Man-O-War ที่เป็นระดับ epic ต้องบอกเลยว่าเป็น Man-O-War ที่ลายสวยอยู่เหมือนกันนะ ของรางวัลถัดมารองลงมาผมก็จะเป็นพวก skin ของต่างๆ ที่อยู่เรื่อยๆผมอีกอันหนึงที่น่าสนใจก็จะเป็นตัว DR-H ที่เป็น skin อันใหม่ เริ่มกันกับ quest แรกสุดเลยผมภารกิจที่ 1 ฆ่าผู้เล่น 20 คนด้วยปืนตระกูลสาย AR หรือก็คือในตอนที่เราเล่นเนี่ยผมโหมดอะไรก็ได้ด่านแบบไหนก็ได้ขอให้ใช้ปืนตระกูลสาย AR ที่ประกอบไปด้วยปืนไทย25 M16 AK17 AK47 SLM10 M4 BK57 LK24 ICR1 Manowar KN44 HBI 3 HVK 30 และก็ DR-H ผมฆ่าศัตรูให้ครบ 20 คนก็จะเป็นการจบในส่วนของตัว quest แรก อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหากัน ถัดมากับ quest ที่ 2 ฆ่าผู้เล่น 30 คนด้วยปืนตระกูลสาย AR ใดๆ โดยติดตั้งอุปกรณ์เพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้น หรือจะอธิบายง่ายๆผมก็คือใช้ปืนตระกูลสาย AR เหมือนเดิมผมแต่มีเงื่อนไขก็คือในตอนที่เราทำการเล่นปืน AR ในขณะนั้นเนี่ยของแต่งของเราเราสามารถติดไปได้เพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นผมยกตัวอย่างเช่น ในตอนนี้เนี่ยพี่ลิงใช้ของแต่ง 2 ชิ้นเป็นตัวปากกระบอกปืน 1 อันแล้วก็เลเซอร์ 1 อันนะผมก็ใช้เพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราใส่เพิ่มมาเป็น 3 ชิ้นเนี่ยตัว quest จะไม่นับครับผมเพราะฉะนั้นต้องถอดออกให้เหลือเพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นนะถึงจะสามารถนับแต้ม quest ได้และต้องเป็นปืนตระกูล AR เท่านั้นด้วยนะ quest ที่ 3 ฆ่าผู้เล่น 30 คนด้วยปืน AR ใดๆก็ตาม ติดเทปที่กิบหลังกับอุปกรณ์อีก 2 ชิ้น quest นี้ผมต้องบอกเลยว่าคำอธิบายเนี่ยมันค่อนข้างกำกวมนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ลิงแกอธิบายสั้นๆเข้าใจง่ายๆก็คือ โดยขั้นแรกให้เราเนี่ยกลับมาที่ปืนตระกูล AR อะไรก็ได้ที่เราจะใช้เล่นในการทำ quest นี้ผม โดยเมื่อเราทำการกดของแต่งปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่มีของแต่งอยู่แนะนำว่าให้กดทำการ reset ของแต่งออกให้หมดก่อนนะ เพราะว่าเราจะสามารถตั้งของได้ง่ายๆนั่นเองนะ โดยตัว quest บังคับว่าใช้ในส่วนของตัว item กิบหลัง กิบหลังคือชิ้นไหน กิบหลังคือชิ้นที่อยู่ขวาล่างสุดของผม ก็คือใช้ส่วนไหนก็ได้ที่เป็น item กิบหลังเนี่ยติดเข้าไปกับปืน1อันนะผม แล้วก็ตัว quest บอกว่าให้เราเนี่ยติดของเพิ่มไปอีก 2 ชิ้น ก็ใส่ชิ้นอะไรก็ได้ผมไปอีก 2 ชิ้นที่ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นปืนกระบอกนั้นได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เพียงแค่จบ quest ง่ายๆผม หลักๆก็คือใส่กิบหลัง 1 อัน และก็อะไรก็ได้อีก 2 ชิ้นรวมเป็นทั้งหมด 3 ชิ้นตามนี้นะ ถัดมากับ quest ที่ 4 ฆ่าผู้เล่น 40 คนด้วยปืนสาย AR ใดๆก็ตาม ติดตั้ง magazine ใดๆก็ได้กับอุปกรณ์อีก 4 ชิ้น โดยคราวนี้ผมเราก็กลับมาที่ปืนตระกูลสาย AR เหมือนเดิม คราวนี้ตัว quest บังคับว่าเราเนี่ยจะต้องติดตั้งอุปกรณ์ที่เป็น magazine อะไรก็ได้ 1 อย่างครับผม ก็คือ การนี้เนี่ยเราก็ติด magazine ไป 1 อัน แล้วก็เพิ่มของอีก 4 ชิ้นเท่ากับว่าเราต้องติดของทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน โดย 1 ใน 5 ชิ้นนั้นเนี่ยจะต้องมีชิ้นหนึ่งครับผมที่เป็น magazine นะ อันนี้ก็คือการทำ quest นี้แบบง่ายๆนะ quest ที่ 5 ฆ่าผู้เล่น 40 คนด้วยปืน DR-H ติดตั้งอุปกรณ์ 2 ชิ้น โดยสำหรับเจ้าปืน DR-H ผมก็เป็นปืนตระกูลสาย AR มันจะอยู่ทางด้านขวาๆหน่อยผมก็คือปืนกระบอกนี้เลย โดยตัว quest บังคับว่าในการใช้งานของ DR-H เนี่ยเราจำเป็นต้องใส่ในส่วนตัวอุปกรณ์ 2 ชิ้นด้วยกัน โดยเขาไม่ได้บังคับว่าใส่ชิ้นไหนนะ ก็เลือกใส่ชิ้นไหนก็ได้ผม ที่เป็นความถนัดของเราก็ใส่ไปทั้งหมด 2 ชิ้น แล้วก็ไปยิง quest ตามปกติได้เลยนะ quest ที่ 6 ฆ่าผู้เล่น 40 คนด้วยปืน DR-H ติดในส่วนของอุปกรณ์ใต้ลำกล้อง 1 ชิ้น และอุปกรณ์เสริมอีก 3 ชิ้น คราวนี้เราก็กลับมาที่ปืน DR-H กันต่อผม เขาบอกว่าให้เราเนี่ยติดอุปกรณ์ใต้ลำกล้องครับผม โดยสำหรับอุปกรณ์ใต้ลำกล้องเนี่ยก็คืออยู่บริเวณซ้ายล่างๆหน่อยผมก็คือชิ้นนี้นะ ก็ติดชิ้นไหนก็ได้ผมที่มันเขียนว่าใต้ลำกล้องเนี่ยก็ติดมา 1 อัน และเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มอีก 3 ชิ้นด้วยกันนะผมก็ใส่เพิ่มอีก 3 ชิ้นไปให้มันครบ ก็คือโดยรวมเนี่ยจะอุปกรณ์ที่เราจะสามารถใช้งานก็คือต้องมีทั้งหมด 4 ชิ้น 1 ใน 4 ชิ้นนั้นจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่เป็นใต้ลำกล้องก็จะสามารถจบ quest นี้ได้นะ ถัดมากับ quest ที่ 7 ฆ่าผู้เล่น 30 คนด้วยปืนใหม่ AGR 556 ติดตั้งอุปกรณ์ 3 ชิ้น โดยสำหรับปืน AGR 556ครับผมจะเป็นปืนตระกูลสาย SMG ก็จะเป็นกระบอกนี้เลยสำหรับวิธีการปลดล็อกปืน AGR 56 เราจะต้องเก็บเลเวลในส่วนของตัว Battle Pass นะผมให้ถึงเลเวล 21 พอถึงเลเวล 21 ปุ๊บตัวปืนก็จะปลดล็อกให้ทันทีผมผู้เล่นสายฟรีก็สามารถได้ปืนนี้ได้ถ้าเกิดว่าเราเก็บเลเวล Battle Pass ถึงนะโดยรวมเนี่ยถ้าเกิดว่าใครขยันเล่นเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยก็จะถึงเลเวล 21 ได้แล้วนะ โดยตัว quest บังคับว่าการใช้งานของตัว quest ของปืน AGR 56 เนี่ยเราต้องติดตั้งอุปกรณ์ 3 ชิ้นด้วยกันนะผมก็ใส่ให้ครบ 3 ชิ้น ชิ้นไหนก็ได้ผมที่เป็นคิดว่าเราเนี่ยใช้งานกับตัวปืนนั้นเนี่ยแล้วโอเค ผมก็ใส่ไปตามระเบียบ 3 ชิ้น 3 ครบก็เอาลงไปเล่นตามโหมดปกติฆ่าคนให้ครบก็จะเป็นการจบ quest แล้วก็จบด้วย quest สุดท้ายผมใน quest ภารกิจหลักที่ 1 ก็คือฆ่าผู้เล่น 30 คนด้วยปืน AGR 556 ติดตั้งอุปกรณ์ครบหมดเลยทั้ง 5 ชิ้น ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นชิ้นไหน ผมก็เพียงแค่ใส่ครบ 5 ชิ้นแล้วก็เล่นฆ่าตามปกติ ถัดมาผมในส่วนของตัว quest หลัก quest ที่ 2 กับ quest เซียนทักษะ Score Streak สำหรับของรางวัลหลักใน quest นี้ผมจะเป็นในส่วนตัว charm อันใหม่กับ charm Task Force 141 charm ในตำนานนั่นเองครับผมที่หลายคนเนี่ยใครที่เคยเล่นในเกมภาคหลักมาเนี่ยก็น่าจะต้องอยากได้ charm อันนี้กันมากๆเลยนะกับตามเนื้อเรื่องหลัก ของรางวัลต่อมาผมที่น่าสนใจก็พวกบัตร EXP เป็นพวกกระเป๋ารายใหม่ แล้วก็ตามด้วยส่วนของปืน AK117 ที่เป็นรายใหม่ ซึ่งใน patch นี้ก็มีการ buff ความสามารถของ AK117 เข้ามา และข้อมูลเพิ่มเติม ในส่วนของตัว quest ภารกิจส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการใช้งานพวก Score Streak กับตัว Operator Skill ผมพี่ลิงก็แนะนำว่าอย่าลืมปรับในส่วนตัว loadout ผมแล้วก็อุปกรณ์เสริมอย่างเช่น perk เนี่ยให้เป็น perk สีฟ้าเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูผมและจะได้เรียกอุปกรณ์พวกนี้ได้เร็วขึ้น และสำหรับด่านแนะนำในการทำภารกิจพวกนี้ผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเล่นในด่านของ Kill Confirm ครับผมเพราะว่ามันจะได้แต้มเยอะเรียกอุปกรณ์ได้ค่อนข้างเร็วประหยัดเวลาในการเล่นมากกว่าด่านปกติทั่วไปนะ มาเริ่มกันกับ quest แรกเลยผมกับใช้งานของตัว Score Streak Counter UAV 5 ครั้งในโหมดของ MP และนี่คือหน้าตาของตัว Counter UAV ผมที่เราจะต้องกดใช้งานแต้มเรียกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 600 แต้ม ก็ต้องกดให้ครบทั้งหมด 5 ครั้งครับผมถึงจะสามารถจบ quest อันนี้ได้ผมโดยตานึงเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นเยอะๆหน่อยเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณสัก 3-4 รอบด้วยกันนะก็แนะนำว่าเล่นในโหมดของ ABC หรือว่าโหมดที่เล่นนานๆหน่อยเนี่ยอย่างเช่นโหมดยึดจุดยึดฐานเนี่ยจะมีโอกาสในการเรียกพวกนี้เนี่ยได้ง่ายกว่าโหมดพวก Team Deathmatch นะ ถัดมากับ quest ที่ 2 ผมฆ่าผู้เล่น 10 คนด้วยทักษะของตัว Shadow Blade ที่เป็น Operator Skill ในโหมดของ MP และนี่คือหน้าตาของเจ้าตัว Shadow Blade ผมที่เราจะต้องกดใช้งานแล้วก็ฆ่าผู้เล่นฟันให้ตาย 10 คนด้วยกันถึงจะสามารถนับแต้ม quest ได้สำหรับใครที่ยังไม่มีการปลดล็อกในส่วนตัว Shadow Blade นี้ผมเราสามารถหาซื้อได้ในร้านค้า C ผมก็จะขายในราคาเพียงแค่ 2,000 C เท่านั้น ซึ่งพี่ลิงซื้อไปแล้วผมมันก็เลยมองไม่เห็นในร้านค้า C นะ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถมาซื้อได้ก่อนที่จะเริ่มทำ quest นี้นะ quest ถัดมา quest ที่ 3 ฆ่าผู้เล่น 20 คนด้วยทักษะของ Death Machine ในโหมดของ MP และนี่คือหน้าตาของเจ้าตัว Death Machine นะผมจะเป็นในส่วนตัวทักษะของ Operator Skill ก็เพียงแค่กดใช้งานเจ้าปืนนี้ฆ่าผู้เล่นครบ 20 คนตัว quest ก็จะเสร็จ และตามด้วย quest สุดท้ายกับใช้งานของตัวทักษะโล่ Ballistic Shield 10 ครั้งในโหมดของ MP และนี่คือเจ้าหน้าตาของเจ้าตัว Ballistic Shield ผมที่เราต้องกดทั้งหมด 10 ครั้งในการเรียกใช้งาน กดเรียกใช้งาน 1 ครั้งจะนับเป็น 1 แต้มก็ต้องเรียกทั้งหมด 10 รอบ ก็อาจจะใช้เวลาในการทำเนี่ยนานอยู่พอสมควรนิดนึงครับผม โดยสำหรับวิธีในการปลดล็อกเจ้าตัว Ballistic Shield นี้ผมก็คือเราจะต้องเก็บเลเวลในส่วนของตัว Battle Pass ของ season 12 เนี่ยสำหรับผู้เล่นสายฟรีเนี่ยให้ได้ถึงเลเวลประมาณ 14 ผม พอถึงเลเวล 14 ปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวโล่นี้เนี่ยก็จะปลดล็อกให้เราเนี่ยแบบอัตโนมัติเลยนะ และถัดมาผมจะเป็นในส่วนตัว quest เสริมตัวใหม่ 2 ตัวที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา ผมก็มีระยะเวลาในการทำเนี่ยประมาณ 1 สัปดาห์นะ โดยสำหรับ quest แรกครับผมก็คือ quest เอาตัวรอดในด่านอัลคาทราสของรางวัลที่เราจะได้รับครับผมจะเป็นพวกรายร่อนต่างๆ ของรางวัลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับในโหมดของ Battle Royale เป็นหลักนะก็ไม่แปลกนะเพราะว่าตัว quest เนี่ยให้เราเนี่ยลงในด่านอัลคาทราสซึ่งเป็นโหมดของ BR นั่นเองนะ โดยสำหรับภารกิจหลักๆ อันนี้ก็คือเล่นในแผนที่โหมด BR อัลคาทราสผมหลักๆก็คือทำ damage ครบ 1,000 เอาตัวรอดครบเวลาที่กำหนดฆ่าผู้เล่นด้วยปืนต่างๆ เก็บปืนต่างๆ แล้วก็ทำการติด top ต่างๆ ในแผนที่อัลคาทราสนั่นเองก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนช่วยทำแหละแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ สำหรับวิธีการกดเล่นด่านอัลคาทราสผมให้เรากดมาที่โหมด Battle Royale กดทางด้านขวาล่างตรงคลาสสิกครับผมแล้วก็เลือกจากคลาสสิกปกติทั่วไปเป็นคลาสสิกอัลคาทราสก็กดยืนยันก่อนเริ่มเล่นเพื่อทำ quest ก็แนะนำว่าควรหาเพื่อนช่วยลงจะเล่น quest ได้ง่ายกว่าเพราะว่าอัลคาทราสเนี่ยถ้าลงโซโล่เนี่ยจะค่อนข้างทำ quest ยาก และต่อเนื่องด้วยภารกิจเสริมภารกิจที่2ครับผมกับล่าท้าความมืดมิด ของรางวัลก็จะเป็นในส่วนตัวบัตร EXP ปืน มีในส่วนตัว FJ18 ที่เป็นรายใหม่ มีในส่วนตัวสติกเกอร์ปืน และตามด้วยส่วนตัวละครตัวใหม่ครับผม ในส่วนของรายละเอียดในการทำภารกิจผมหลักๆก็คือเล่นในโหมดใหม่ Going Dark ให้ครบ 10 รอบ ใช้ในส่วนของตัวกล้องอินฟราเรดกลางคืนผมฆ่าผู้เล่นให้ครบ 50 คน ใช้งานในส่วนของตัว perk สีฟ้าลดเสียงการเคลื่อนที่ผมแล้วก็ฆ่าผู้เล่น 20 คนไปด้วย แล้วก็ชนะ 4 รอบในโหมด Going Dark โดยสำหรับเจ้าโหมด Going Dark ของผมจะเป็นโหมดในโหมดของ MP ก็ให้เราเนี่ยกดเข้ามา แล้วก็เลือกการเล่นในโหมดของ Arcade ก็จะเป็นอันแรกสุดเลยผมที่เป็น Going Dark ก็กดเข้าไปแล้วก็เล่นทำภารกิจให้ครบ ก็จะเป็นการจบ quest ในส่วนนี้ และก็เข้าประมาณนี้ผมในส่วนของตัวการอัปเดตในส่วนอีเวนต์ทั้งหมดที่จะมาใน Battle Pass Season 12 แล้วก็เทคนิคในการทำ quest ต่างๆใน season นี้ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ